ตกสวายแข่ง cast ชายฝั่ง ตกปลาหน้าดิน weight 12-25 ตึงๆ ที่ถามหาเบมินโกรุ่น Power and Strong All for Fishing พลังและความแข็งแกร่งทั้งหมดเพื่อการตกปลา นี่ครับชื่อคันอย่างโหด เนื้อ blank กราไฟท์ IM9 มีขนาด 8 ฟุต และ 9 ฟุตให้เลือกใช้เป็นคัน spinning ทั้งหมดนะครับผม นี่ครับที่เนื้อ blank ก็จะเขียนไว้ลวดลายประมาณนี้เลยกราไฟท์ IM9 นะครับ รับรองว่าแข็งตึงเหนียว 24 ตันก็คือผลิตด้วยแรงกด 24 ตันนะครับ รีดออกมาให้เป็นเส้นได้ความแข็งแกร่ง แล้วก็เนื้อ blank จะหนาๆแบบนี้เลยนะครับ ดูแกนโฟมข้างในครับ เล็กนิดเดียว เห็นไหมครับว่าเนื้อ blank ท่อนโคนนี่ให้มาดุดุเดือดเดือด weight คัน 12-25 weight เหยื่อ 40-80 กรัม เอาไปเล่นสวายแข่ง cast ชายฝั่ง หรืองานหน้าดินได้หมดเลย ไกด์เป็นทรงเคขาเดี่ยวเพื่อลดน้ำหนักให้คันเบาถือไม่เมื่อยมือมากขึ้น ด้ามเป็นด้ามมีก๊อกอัดแล้วก็ด้ามโฟม EVA กลึงแบบนี้ มีโลโก้เบมินโก resist สีเงาดำดุๆนะครับ นี่ครับด้ามโฟมกลึงแบบดูจับกระชับมือนะครับผม นี่ครับประมาณนี้ จับกระทุ้งตัวอะไรแบบไม่ค่อยเจ็บแน่นอนนะครับ เป็นโฟมยางมาแล้ว รุ่นจะมีรุ่นอยู่ตรงนี้ โอ้โห สวยงามมากครับตัวนี้ นี่ครับลวดลายของท่อนโคนจะเป็นประมาณนี้ส่วนท่อนปลายครับ tip top เป็นขาในนะครับกันสายเกี่ยวสายพัน ไกด์ทั้งหมดนะครับ 7 ตัวนะครับ นี่ครับเป็น K ไกด์ขาเดียวนะครับโครงสแตนเลสดุๆนะครับ 8 ฟุตนะครับ 820 บาท 9 ฟุต 870 บาท บอกราคาชัดเจน ค่าจัดส่งแบบโอน 100 ถ้าปลายทาง 120 เพียงโทรกิ้งเดียวครับ น้ำหนักคันครับ 8 ฟุตประมาณ 250 กรัม เบานะครับ 9 ฟุตประมาณ 300 กรัมประมาณนั้นนะครับผม สนใจเนี่ย อันนี้มันยาวนะครับนะโทรหรือแอดไลน์มาได้เลย เพราะในระบบมันไม่รองรับ จึงต้องส่งนอกระบบ เพราะว่าความยาวมันเกินนั่นเอง เป็นคัน 2 ท่อนต่อกลางครับ แน่นอนครับผมพกพาสะดวก จะเอาไปตกสวายก็ยิ่งเหมาะครับ weight นี้ถามหากันมาเยอะมาก cast ชายฝั่งอินทรีได้หมดครับ หรือจะตกปลาหน้าดินน่าลองมากครับ เพราะ weight เหยื่อเขา 40-80 กรัม มีถุงผ้าไม้พร้อมครับ Power and Strong all Fishing โหยดุๆครับ 8 ฟุต